เหมาะมากๆกับคนที่ต้องการปิดผมขาวเป็นประจำและคนที่แพ้สารเคมี สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็มาพบกับปอที่ช่อง porstory จ้า ช่องที่จะทำให้เพื่อนๆทุกคนสวยได้แบบประหยัดดีต่อใจและดีต่อเงินในกระเป๋าทำเองได้ง่ายๆที่บ้าน รวมถึง beauty trick ต่างๆ ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยนะคะ จะให้แม่มาเป็นแบบ โดยเราจะย้อมผมหงอกด้วยวิธีธรรมชาติ นี่ก็คือเฮนน่านะคะ อันนี้ยี่ห้อเลิฟลี่นะคะ เฮนน่าเป็นสารสกัดที่ได้จากพืชปราศจากสารเคมีไม่ทำให้ระคายเคืองและไม่ก่อให้เกิดมะเร็ง โดยทั่วไปแล้วมีการนำส่วนใบมาใช้เป็นสีย้อมผมแบบกึ่งถาวร ซึ่งจะติดเส้นผมนาน 3-4 สัปดาห์เท่านั้น จากนั้นก็จะค่อยๆลอกระหว่างการสระผมนะคะ สีที่ได้จากการย้อมผมด้วยเฮนน่าจะเป็นโทนสีน้ำตาลเข้มถึงสีน้ำตาลแดงแล้วแต่สภาพเส้นผมของแต่ละบุคคลนะคะ ซึ่งเฮนน่าเนี่ยเป็นที่นิยมมากสำหรับคนที่ต้องการทำสีเคลือบปิดผมขาว นอกจากเฮนน่าจะสามารถปิดผมขาวและบำรุงผมให้เงางามแล้วยังไม่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายนะคะ จึงทำให้ปลอดภัยต่อคนที่ต้องการย้อมปิดผมขาวเป็นประจำ วิธีใช้เขาก็จะมีอยู่หลังซองนะคะ และเขาก็จะมีคำแนะนำนะคะ เพื่อให้มีสีน้ำตาลเข้ม ควรผสมน้ำชาหรือน้ำกาแฟ และมะนาวครึ่งลูกทิ้งไว้1คืนนะคะ เพราะว่ายิ่งทิ้งไว้นานก็จะยิ่งเกิดสีขึ้น เขาก็จะเป็นผงๆแบบนี้ ข้อแนะนำนะคะ หากเราใช้ผงเฮนน่าในการย้อมผมเป็นประจำแล้วเรากลับมาใช้ยาย้อมผมแบบถาวรนะคะ จะทำให้สีไม่ค่อยติดตามที่ต้องการ และบอกก่อนเลยนะคะว่าก่อนจะทำการย้อมผมนะคะ ให้เพื่อนๆเทสก่อนว่าตัวเองแพ้หรือเปล่านะคะ โดยการเทสที่หลังหูนะคะ ตรงนี้นะคะ เพราะมันจะเป็นส่วนบริเวณที่บอบบางนะคะ ถ้าเราแพ้นะคะก็จะมีผื่นขึ้นหรือผื่นแดงขึ้นบริเวณนี้นะคะ และบอกก่อนเลยนะคะว่าเฮนน่าเขาจะค่อนข้างเลอะเทอะนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องทำให้ผงของเฮนน่าเป็นเหมือนเนื้อครีมของยาสีฟันนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้ไหลเลอะเทอะลงมาเปื้อน พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ วิธีการทำนะคะ ตักเฮนน่าใส่ชามผสมที่จะทำการโกกสีผมในปริมาณของเส้นผมของเรานะคะ เฮนน่า 4 ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ แต่ว่าปอต้องการความเข้มปอก็เลยจะใช้กาแฟนะคะในการช่วยทำให้ผมเป็นสีเข้มนะคะ ผงกาแฟไปที่ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นนะคะปอก็จะใช้น้ำร้อนเทลงไปที่ผงกาแฟนะคะ แล้วก็คนๆให้เข้ากันนะคะ ต้องใช้น้ำร้อนนะคะ จากนั้นนะคะปอก็จะกรองน้ำกาแฟ หลังจากนั้นนะคะปอจะตักน้ำกาแฟใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปผสมนะคะ ให้ผงของเฮนน่าเป็นเนื้อครีมนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เราเติมมะนาว1ซีกนะคะ หลังจากนั้นปอก็จะใส่ครีมนวดลงไปนะคะ ครีมนวดเนี่ยยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ที่เราใช้อยู่เป็นประจำปอจะใส่ลงไป1ช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เราคนผสมทุกอย่าง ให้เข้ากันนะคะ ให้ความเหลวของผงเฮนน่าประมาณเหมือนยาสีฟันนะคะ หลังจากคนผสมเข้ากันแล้วนะคะ ก็ให้ทิ้งไว้ 8 ชั่วโมงนะคะ
วันนี้ปอก็ยืมแม่มาเป็นแบบให้นะคะ เนื่องจากว่าแม่มีผมหงอกขึ้นเยอะนะคะปอก็เลยจะทำการย้อมด้วยผงของเฮนน่านะคะให้แม่นะคะ แต่ก่อนที่จะย้อมผมนะคะ คือต้องสระผมก่อน
และก็เป่าผมให้หมาดนะคะ ไม่ต้องลงครีมนวดนะคะ จากนั้นนะคะปอก็จะใช้ออยล์นะคะ
ทาไปที่กรอบหน้าแล้วกันไม่ให้สีมันติดที่หน้าผากและใบหน้าของแม่นะคะ
และการย้อมเฮนน่านะคะ นอกจากจะช่วยปิดผมขาวด้วยวิธีธรรมชาติแล้วนะคะ เขายังจะทำให้ผมเราดูมีน้ำหนักด้วยนะคะ และเวลาย้อมนะคะ คือแม่จะบอกว่ามันจะหนักหัว เพราะว่า ตัวเฮนน่าเขาจะเกาะที่เส้นผมนะคะ หลังจากที่เราเป่าแห้งแล้วนะคะ สีที่ได้ก็จะประมาณนี้ ทิ้งไว้ 3 ชั่วโมงมันก็เลยแบบ แต่เพราะว่าถ้าเราทิ้งตามที่เขาบอก 6-8 ชั่วโมง เพราะว่าสีน่าจะเข้มกว่านี้ แต่ว่าได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ พอกบหงอกไปได้ แม่พอใจป่ะ <laughs> ถูไถไป ขั้นตอนอาจจะดูยุ่งยากนะคะ แต่การย้อมผมด้วยผงเฮนน่ากับกาแฟก็เป็นวิธีการที่ปลอดภัยและก็ประหยัดเงิน เหมาะมากๆกับคนที่ต้องการปิดผมขาวเป็นประจำและคนที่แพ้สารเคมีในน้ำยาย้อมผมนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะคะ